พลังบารมีสร้างได้ เราอาจเห็นพระสงฆ์หรือบุคคลต่างๆนั้น มากมีบารมี เวลาทำสิ่งใด ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย แต่เราเคยรู้หรือไม่ ว่าบารมีนั้นมีพลังมากมายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นนามธรรม ที่ไม่อาจตรวจวัดได้ในหน่วยแห่งรูปธรรม บารมีก็คือการสร้างกุศลในใจให้มากๆยิ่งสร้างกุศลมากบารมีก็ยิ่งมากตามไปด้วย บางคนก็เข้าใจเอาว่า คำว่าบารมีก็คือการสร้างความดี แต่แท้จริงแล้วนั้นบารมี ก็คือการเกิดจากการสะสม หรือสั่งสมของกุศลในใจนั้นต่างหากเล่า ถ้าเราปรารถนาสร้างบารมี เราหมั่นสร้างกุศลในใจให้มากให้ต่อเนื่อง เราก็จะค่อยๆสะสมบารมีได้มากขึ้น ในบารมีนั้นมีสิบลักษณะหรือสิบทัศในตำรานั้น ตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขมี เนกขัมมะก็คือการถือความบริสุทธิ์โดยไม่มีคู่ครอง ต่อด้วยปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และสุดท้าย อุเบกขาบารมี ล้วนสามารถสร้างได้ด้วยการทำให้จริง ปฏิบัติให้จริง แต่ถ้าเราใช้ใจปฏิบัติ สร้างบารมีให้เป็นกุศลมากๆ ไม่ว่าจะบารมีลักษณะใด ตั้งแต่ทานบารมีถึงเมตตา อุเบกขาบารมี ย่อมสำเร็จได้ทุกคน พลังบารมีเหล่านี้จะมาเสริมตัวเราให้เป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิต โอกาสที่จะตกที่นั่งลำบากก็มีน้อย เพราะพลังแห่งกุศลนั้น จะเข้ามาช่วยเสริมเติมแต่งให้ชีวิตราบรื่น หลวงพ่อสุทัศน์ โกสโล หรือพระราชภาวนาวัชราจารย์ ท่านพร่ำสอนผู้ที่มาทำบุญที่วัดเสมอว่า อย่ามัวแต่จะขอบารมีจากหลวงปู่หลวงพ่อมาช่วยให้ตนเองนั้นสำเร็จราบรื่นในชีวิต เราควรที่จะสร้างบารมีเอาเองขอบารมีของตัวเองบ้าง เพราะบารมีเป็นสิ่งที่สะอาดเป็นกุศล อันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่สร้าง แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง พระองค์ก็ทรงสร้างบารมี และขอบารมีของพระองค์เอง ในคืนวันที่จะก่อนตรัสรู้ธรรม หลวงปู่เหรียญวรดาโพ หรือพระสุธรรมคณาจารย์ หลวงปู่ท่านเป็นลูกศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านนั้นได้สอนลูกศิษย์เสมอว่า ควรที่จะต้องสร้างบารมีของตัวเอง เพื่อให้บารมีมาเกื้อกูลตัวเอง ในการใช้ชีวิตอยู่ได้ การไปขอบารมีจากที่นั่นที่นี่พระนั่นพระองค์นี้ ก็ได้มาแค่ชั่วคราวแล้วก็ต้องคืนเขาไป อยากมีชีวิตที่สวยงาม จงสร้างบารมีด้วยตัวของเราเอง ลงมือทำเอง แล้วชีวิตก็จะมีแต่ความสุขตลอดไป และเมื่อพูดถึงพลังบารมีแล้ว วันนี้เรามาพูดถึงวัตถุมงคลกับใจมงคลกันว่า ชาวพุทธนั้นเรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหน หรือชาวพุทธควรเลือกแบบไหนกันดี ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ต่างก็มีความคิดที่แตกต่างกันไป ระหว่างผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล ที่พระสงฆ์ปลุกเสกกับผู้ที่ชื่นชอบธรรมะแท้ๆ ในแนวพระป่าวัดป่า ความแตกต่างก็เกิดขึ้นเพราะมุมมองที่มีกันคนละมิติ และมองเห็นความจริงกันคนละด้านนั่นเอง คนที่ชอบวัตถุมงคลต่างก็บอกว่าการสร้างและเสกวัตถุมงคลนี้มีมานับหลายร้อยปี ตั้งแต่กรุงสุโขทัยมาถึงลพบุรี อยุธยา และก็มาถึงในยุคปัจจุบัน การสร้างก็แล้วผู้คนก็เอาไปบูชาเพื่อไว้ปกป้องป้องกัน สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งคุณไสย ทั้งสิ่งอัปมงคล ตลอดทางแก้และกัน เพื่อทำให้ชีวิตไม่ตกอยู่ในอันตราย ในสมัยนี้เมื่อสร้างวัตถุมงคล ให้จำหน่ายวัดก็พอมีรายได้ ก็เพื่อเลี้ยงตัวเอง อีกทั้งไม่คอยปรับปรุงซ่อมแซม เสนาสนะ เพราะไม่เคยมีหน่วยงานไหน อุดหนุนวัด และพระสงฆ์ได้อย่างจำนวนที่มากพอต่อความต้องการได้ ทั้งพระและวัด ก็จึงต้องหารายได้เอง เพื่อเสียค่าน้ำค่าไฟ และซ่อมแซมบูรณะเสนาสนะ ส่วนวัตถุมงคลนั้นจะดีจริงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ที่นำเอาไปบูชา แต่ผู้ศึกษาธรรมะในสายพระวัดป่า ก็มีมิติการมองไปอีกมุมหนึ่งว่า ศาสนาพุทธที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เหมือนไปผิดทาง เน้นวัตถุเพื่อหารายได้เพียงอย่างเดียวมากไป ตามความจริงการเป็นพระต้องสมถะสงบ อยู่ได้แบบตามมีตามเกิด พระภิกษุแปลว่าผู้ขอ เดินออกบิณฑบาตนี่คือการขอ ดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะการขอ ไม่ใช่ดำเนินชีวิตอยู่ได้เพราะการสร้างรายได้ วัตถุมงคลมองกันตามความจริง ผู้เสกไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนรุ่นไหน ต่างก็ต้องละสังขารไป พูดง่ายๆคนสร้างคนเสกยังตายเลย แต่ถ้าว่าในสายพระป่าวัดป่า นิยมสอนให้ใจเกิดความเป็นมงคล เพราะจะทำให้เกิดปัญญาในการแก้และการตัดสินปัญหาต่างๆได้ รู้จักความสงบในจิตใจได้ ความแตกต่างอยู่กันตรงนี้ค่ะ มีการวิจัยในเชิงจิตวิทยาว่า ผู้ที่อาศัยวัตถุมงคลยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นเป็นเพราะใจของเขายังไม่แข็งแรงมากพอ ยังต้องพึ่งสิ่งภายนอกอยู่ ส่วนผู้ที่ไม่สนใจในวัตถุมงคลใดๆเลยนั้น เป็นเพราะใจเขาเป็นที่พึ่งแห่งใจได้แล้ว จิตใจแข็งแรงมากพอ ผู้ที่ชอบวัตถุมงคลโดยมาก ยังชอบดื่มหรือไปในสถานที่อโคจรเป็นเสียส่วนมาก นี่ในมุมวิชาการเขามองแบบนั้น แล้วต่างก็ยกแก้วสุราข้ามหัวของวัตถุมงคล ที่แขวนอยู่เพื่อเอาเข้าปาก จึงเกิดคำถามว่า ความขลังศักดิ์สิทธิ์นั้นจะอยู่ตรงไหน ตามหลักของพระพุทธเจ้า คำสอนนั้นทรงห้ามวัตถุมงคลต่างๆทั้งสิ้น ในตำนานของพระพุทธรูปแก่นจันทร์ ตอนพระองค์ขึ้นสวรรค์โปรดพระมารดา ศรัทธามหาชนคิดถึงพระองค์ จึงนำเอาไม้แก่นจันทร์มาแกะเป็นรูปพระพุทธองค์ เพื่อบูชาครั้นส่งเสด็จลงมาสั่งให้นำไปทำลายเสีย บางมองว่าอินเดียยุคนั้นไม่นิยมสร้างรูปเคารพ ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถือว่าไม่เป็นมงคลนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าไม่สอนไปในแนวทางนี้จึงสั่งให้ทำลาย เราจะศึกษาและนับถือพุทธแบบไหน วัตถุมงคลหรือมีใจที่เป็นมงคล อีกอย่างประเภทพระสร้างปลัดขิกนี่ไม่ควรสร้างและทำยิ่งนัก เพราะปลัดขิกคือสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งศิวลึง ในศาสนาฮินดู สร้างเหรียญเคารพและอื่นๆ อย่างพอรับฟังได้บ้าง หวังว่าชาวพุทธคงใช้ปัญญาพิจารณาเอาเองได้ว่า สิ่งใดควรไม่ควรในเรื่องวัตถุมงคล และเมื่อนี้ วันนี้เราก็อยากจะพูดถึง การเป็นอริยะ การเป็นอริยะในทางพุทธศาสนาแบบเถรวาท ถ้าเป็นพระภิกษุก็เรียกว่าพระอริยะ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้อุปสมบทเป็นพระ เมื่อปฏิบัติธรรมถึงขั้นอริยะจะเรียกว่าอริยบุคคล ขั้นแรกของนักปฏิบัติธรรม ที่สามารถเข้าถึงความเป็นอริยะได้ เรียกว่าโสดาบัน ตามความจริงทุกขั้นของความเป็นอริยะ บุคคลที่ไม่ได้บวชสามารถเป็นได้ถึงขั้นอนาคามี และเมื่อถึงขั้นอรหันต์ต้องบวชภายในเจ็ดวัน ตามความเชื่อเพราะถ้าไม่บวช จะละสังขารในเจ็ดวัน บุคคลที่ปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นบรรลุธรรมโสดาบัน เราทั่วไปสามารถมองออกได้หรือไม่ ดูที่ไหนอย่างไร หลายคนเนี่ยมักจะเคยได้ยินคำตอบที่ว่า เราไม่อาจทราบได้หรอกถ้าหากจิตเรายังไม่ได้เป็นโสดาบัน สำหรับในขั้นโสดาบันนั้นส่วนตัว มีคติได้เข้าถึงได้ สำหรับโสดาบันที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่พระภิกษุ เราต้องเข้าใจถึงคุณธรรมที่โสดาบันมีก่อนนั่นก็คือ การมีศีลห้าครบทุกข้อ ละสังโยชน์ได้สามข้อจากสิบข้อ ซึ่งทั้งสามข้อนั้นก็ประกอบด้วย ข้อที่หนึ่ง การไม่มีอัตตาตัวตน ก็คือการไม่แสดงออกถึงการมีตัวตนเลย ก็คือการยึดถืออัตตาอาทิ รู้ไหม ฉันเป็นใคร ฉันมีอำนาจนะ เป็นต้น นี่แหละคือสิ่งที่ โสดาบันขั้นแรกต้องละ ข้อที่สองก็คือไม่มีความสงสัยใดๆ ในธรรมะทุกหัวข้ออีกแล้ว อาทิว่านรกมีจริงไหม สวรรค์อยู่ที่ไหน กรรมเก่ามีจริงหรือ เป็นต้น ข้อที่สามไม่มีคตินิยมในเรื่องของ ของขลังปลุกเสกเครื่องราง คือไม่มีใจชอบพระเครื่องรางของขลังใดๆ ไม่นิยมไม่ทำเองด้วย สิ่งที่โสดาบันยังปรารถนาได้ก็คือการมีครอบครัว ปรารถนาความร่ำรวยในทรัพย์ ปรารถนาการมีบริวาร มีความโกรธ มีความหลงและมีความโลภ แต่การมีนั้นมีแบบผิดโคจากคนธรรมดา ก็คืออยากมีก็จริง แต่ถ้าต้องมีจากการทำไม่ดี ผิดจากจริยธรรมคุณธรรม เขาจะไม่ทำเด็ดขาดแม้จะมีโอกาสก็ตาม หรือมีช่องว่างทางกฎหมายก็ตาม เวลาโกรธ โสดาบันเนี่ยเวลาที่โกรธใครเขาไม่ด่าไม่ทำร้ายร่างกาย ไม่ส่งใครไปทำร้ายด้วย อย่างมากก็หน้าแดงกัดฟัน กำหมัดยืนตัวสั่น แล้วก็ค่อยๆมีสติเลิกรา แต่ถ้าคนปกติก็จะทำในสิ่งที่กลับกัน ผู้ที่เป็นนักปฏิบัติธรรมสามารถเข้าถึงความเป็นอริยะได้ทุกคน โดยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนักบวชหรืออื่นใด นุ่งกางเกงยีนอยู่คอนโด นั่งรถไฟฟ้าทำงานออฟฟิศ ดังนั้นโสดาบันก็คือบุคคลที่มีการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่ทว่าที่ไม่ธรรมดานั่นเอง ก็คือคุณธรรมในใจ ไม่ใช่การมีพรายกระซิบหรือการระลึกชาติได้ การมีญาณวิเศษถ้าเข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วเรื่องโสดาบัน ทุกคนเนี่ยก็สามารถปฏิบัติตนเองไปถึงจุดนั้นได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการบรรลุธรรมขั้นโสดาบัน ปิดประตูอบายมุขและประตูเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว เหลือแต่โลกมนุษย์กับความเป็นเทพเทวดาเท่านั้น ที่จะให้ไปเกิด ได้เวียนว่ายตายเกิดอีกเจ็ดครั้ง จากนั้นก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ แต่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นที่ใจ ไม่ใช่พิธีกรรมภายนอก ไม่ใช่ภายในวัด ไม่ใช่ชุดขาว ชุดเหลืองใดๆทั้งสิ้นแล